สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างห้อยร้อยล้านบ้านสมพรสร้างครูนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเศียรครูนะครับเป็นงานปั้นนะครับขนาดครอบหัวได้ไปดูดีกว่า ครับเศียรนี้ก็เป็นเศียรปู่ฤาษีหน้าสิงห์นะครับลูกค้าสั่งทำเป็นหน้าสิงห์นะครับก็เป็นงานปั้นนะครับปิดทองประดับกระจกสวยสดงดงามเลยนะครับเนาะก็เป็นงานรูปแบบตามสไตล์ลูกค้านะครับลูกค้าบอกโจทย์มาแบบนี้นะครับก็ทำให้ตามแบบนี้นะครับเนาะแป้นขาตั้งก็เป็นแป้นไม้กลึงสั่งพิเศษนะครับ0878389904นะครับติดต่อสอบถามนะครับ0878389904นะครับติดต่อสอบถามได้ก็ เศียรปู่ชุดนี้ลูกค้าสั่งพร้อมกับเทิดเดี๋ยวเราไปดูเทิดกันดีกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นเทิดนะครับเป็นเทิดฤาษีนะครับใส่สำหรับบางทีลูกค้าน่าจะเอาไปใส่ สำหรับทรงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับลูกค้าสั่งมาก็จัดให้นะครับเนาะ ขนาด ครอบหัวได้นะครับก็ตามขนาดหัวลูกค้าวัดขนาดมาให้เลยนะครับก็ฝากทุกคนทุกท่านนะครับติดตามYouTube แล้วก็เพจแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับแล้วถูกอกถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้เขาไว้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ